เนี่ยนะดูนะตอนนี้มาถึงเนี่ยเขาใส่ไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น G-Wet Brace หรือว่าไอ้ที่ประคบประคองหลังเนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยเคยมีอาการปวดหลังมากแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลอำเภอแล้วตอนนั้นเขาก็เอ็กซเรย์ดูละอย่างเคสเนี่ยมาดูเนี่ยเอ็กซเรย์ก็พบว่ามันมีกระดูกยุบอยู่2ตำแหน่งเนาะอันนี้คือกระดูกนี่ดีที่มันยุบนี่คือตำแหน่งตรงนี้อันนี้1นะ อันนี้2ตรงนี้ก็ยุบนะ แต่จริงๆไม่ใช่2ตำแหน่งเนาะอันนี้1อัน2อันตรงนี้มันก็ความสูงก็หายไปเนาะ3อันที่จริงมันต้องไปไล่ดูข้างบนอีกว่ามันมีการยุบเพิ่มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพอยุบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนไข้อายุแค่60เองเนี่ยมันมีโอกาสเป็นทั้ง1คือกระดูกพรุนก็เป็นไปได้ อันที่2มันอาจจะเกิดจากโรคอื่นๆเช่นเป็นพาราไทรอยด์ฮอร์โมนที่สูงแล้วทำให้เกิดมีการทำลายกระดูกก็เกิดกระดูกยุบได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเจอคนไข้แต่ถ้าเกิดกลับกันนะคนไข้อายุมากกว่านี้เช่น 70-80 เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นจากกระดูกพรุนแต่ถ้าเกิดอายุน้อยประมาณ50กว่า60เนี่ยแล้วมีกระดูกยุบหลายตำแหน่งเนี่ย การรักษาเนี่ยมันจะต้องไปตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมนิดนึงเช่น1ก็คืออาจจะต้องไปตรวจ MRI เพื่อที่จะดูว่า1เนี่ยมันเป็นยุบธรรมดาหรือว่าเป็นยุบจากเรื่องของมีมะเร็งลุกลามมาที่กระดูกอันที่1นะอันที่2ก็คืออาจจะต้องไปตรวจเลือดตรวจเลือดเนี่ยคือดูอะไรบ้างก็คือ1ดูระดับวิตามินดีดูระดับของพาราไทรอยด์ฮอร์โมนดูเรื่องของไทรอยด์แล้วก็ดูเรื่องของ multiple myeloma หรือว่าพวกมะเร็งของโพรงกระดูกโพรงของเม็ดเลือดนะครับเพื่อที่จะมาแยกสาเหตุว่าถ้าเกิดตรวจแล้วผิดปกติทั้งปกติทั้งหมดเลยไม่มีเลยเราก็จะได้สบายใจว่าโอเคกระดูกยุบเนี่ยมันเกิดจากกระดูกพรุนจริงๆนะครับอันนี้หนึ่งนะ อ่ะอันนี้คือการตรวจเพิ่มเติมหาสาเหตุถ้าเกิดเจอกระดูกยุบในคนที่อายุประมาณสัก 50-60 นะ อันที่2ก็คือแนวทางการรักษาวันนี้คนไข้มาเนี่ยด้วยอาการปวดเยอะ พอปวดเยอะเนี่ยสิ่งที่ทำในการรักษาคนไข้ที่มีกระดูกยุบหลายๆตำแหน่งเนี่ยก็คืออันที่1ก็คือ ต้องให้คนไข้ได้พักนะนอนพักอันที่2การรักษาแก้ปวดคือฉีดยา ยาที่ใช้ก็คือฉีดยาเข้าโพรงประสาทเพื่อลดอักเสบลดปวด แล้วก็อันที่2คืออาจจะต้องรักษากระดูกพรุนไปด้วยกันเลยซึ่งการรักษากระดูกพรุนเนี่ยมันก็จะมียาอยู่2กลุ่ม กลุ่มที่1ก็คือเป็นยากระตุ้นการสร้างกระดูกพวกนี้ก็จะเร่งทำให้เกิด กระดูกมันติดกันได้ไวขึ้นแล้วก็จะลดอาการปวดได้ด้วยนะแต่ข้อเสียคือมันต้องฉีดทุกวันฉีดด้วยตนเองเหมือนกับฉีด ยาเบาหวานนะครับเนาะอันนี้คือยากลุ่มแรกก็คือเป็นยากระตุ้นการสร้างกระดูกกับยากลุ่มที่2นี่คือเขาเรียกเป็นยายับยั้งการทำลายกระดูกซึ่งยายับยั้งการทำลายกระดูกเนี่ยก็คืออาจจะฉีดปีละครั้งนะอย่างที่บอกแล้วก็หลังจากนั้นก็ฉีดไปเรื่อยๆสัก5ปี นะแล้วก็เราก็ประเมินดูว่าคนไข้มีความเสี่ยงมีกระดูกหักเพิ่มไหมถ้าไม่มีกระดูกหักเพิ่มก็อาจจะหยุดยาไปก่อน แต่ว่าอาจจะฉีดปีละครั้งปีละครั้ง5ปีหรือว่ามันจะมีอีกแบบคือ6เดือนครั้งก็มียาหลายแบบนะและยากลุ่มนี้เป็นยาที่ใช้ในการยับยั้งการทำลายกระดูกก็คือไม่ให้มันหักเพิ่มวัตถุประสงค์ในการรักษาทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นยากระตุ้นการสร้างกระดูกหรือว่ายายับยั้งการทำลายกระดูกเนี่ยก็คือมีเป้าประสงค์หลักคือไม่ต้องการให้เกิดการหักของกระดูกเพิ่มเติมใช่ไหมเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยเคสเนี่ยมีหักอยู่ทั้ง2ตำแหน่งนี้ละโอกาสความเสี่ยงที่จะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดไม่ได้รักษากระดูกพรุนเนี่ยมันก็จะหักเพิ่มจะยุบเพิ่มไปอีกนะครับอันนี้ก็คือความเสี่ยงงั้นในการรักษาก็ประกอบด้วย1ลดปวดให้คนไข้2ก็คือรักษาเรื่องกระดูกพรุน นะครับ อันที่ 3 ก็คือช่วงนี้ถ้าเกิดปวดเยอะก็ให้นอนพักก่อนเนาะอันนี้คือเป็นแนวทางในการรักษาคนไข้ที่มีอาการปวดหลังแล้วก็กระดูกสันหลังยุบจากโรคกระดูกพรุนนะครับ